อ้าวอันนี้ก็มีนี่ไง ตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้โห อืม เฮ้ยอันนี้ก็มีว่ะ เฮ้ย นี่ น้ำมันใสจนเห็นเลยเลยอ๋อ เฮ้ยมีแล้วสองตัวเลย สองตัวคู่เลย สองตัวคู่เลยเพื่อนๆดูดิ ว้ามา โอเคสวัสดีครับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะเพื่อนๆก็วันนี้นะฮะจะเป็นอีกวันหนึ่งเนาะ ที่กูจะไปล่าปู หนึ่งปีกี่ตัวนะครับ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คือเราถ่ายคลิปกันจริงๆอะสองวันถูกไหมแต่มันคือหนึ่ง อี พี ที่แล้วแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ย เราได้ถึงหกสิบตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นจากการวางอวนแต่กูก็ถ่าย Food มาให้ดูนะครับสามวันวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ผลงานเพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับก็มารอติดตามชมกันเนาะ แล้วก็ Food เดี๋ยวกุ๊บลงให้ท้ายคลิปนะครับ เนาะ โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะชอบแนวเดียวกันชอบสไตล์เดียวกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะฮะไปเราไปเจอกัน ที่รอบเลย ว้าวมาแล้วตัวแรกนี่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราพันไปก่อนนะเพื่อนๆ ออกไปแล้ว เฮ้ย มีเว้ยเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย อ๋อ เห็นไหม เฮ้ยชึบ นี่ มีเลย อืม หันไปก่อน นี่ ออกไปแล้วตัวนี้ หุยมีแล้วสองตัวเลย สองตัวคู่เลย สองตัวคู่เลยเพื่อนๆดูดิ ใหญ่ด้วย หนีบกันไหมเนี่ย หนีบกันจริงด้วย เดี๋ยวล็อกแข็งไว้ก่อน นี่ ให้สวยด้วย น้ำไม่ถึงนะวันนี้มาวางสูงไปหน่อย น้ำไม่ถึง เยอะๆยังอยู่ปกติเลย โอ้โหปลากระบอกเพียบเลย โอ้ยไม่ได้เอาอวนมา ดูดิเต็มเลย ปูใบสองตัวเลยเพื่อน ตัวกระเปียกเดียว อ๋อ โอ้ มาอีกหนึ่งโอ้ยกำลังจะกัดออกเลยเนี่ยขาดพึบพับพับเลยไหม มาอีกหนึ่งมาโอ้ยนี่คือขาดโหหนึ่งสองสามโอ้ยสี่ห้าหก โอ้โห มึงจะกัดอะไรขนาดนี้หนู เนี่ย กัดขาดหมด ดีนะว่ายังมาทันไซส์ประมาณนี้ ด้วยที่มันรอบใหญ่อะตอนนี้กูใช้รอบใหญ่อะมันก็เลยแบบแลตัวเล็กเนาะ ปลากระบอกขึ้นเพียบเลย นี่อีกนี่ ขึ้นขนาดนี้ กลับไปเอาอวนนี้ไหมเนี่ย โอ้โห สองตัวเต็มรอบ <laughs> อืม วันนี้มันหมานว่ะเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมกล้ามเป็นไงเฮ้ยกล้ามมันเท่ว่ะ เฮ้ยกล้ามเท่อยู่นะตัวนี้ ดูกล้ามมันดิ อืมโอ้ยไม่เห็นเห็นปะเนี่ย กล้ามบิดเบี้ยวเลยนี่ได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เลย โอ้โห <laughs> สองตัวอีกแล้ว ปูใบ อือหือ <coughs> ปูใบสามตัวเลยวันนี้ โอ้โห น้ำพริกเกลือแซ่บๆนะฮะ ข้าวร้อนๆน้ำปลาก็ได้โอ้โห ยังแจ่มเลย อืม เฮ้ยอันนี้ก็มีตัวนี่ไง น้ำใสจนเห็นนะ นี่ เอ๊ะเฮ้ย อ๋อนึกว่าตาย <laughs> จะโต รอบเริ่มเลย ตัวกระเปียกเดียว เนี่ยกับไซส์พอๆกันนะเพื่อนๆฝ่ามือฝ่ามือ เฮ้ยอันนี้ก็มีว่ะ เฮ้ย นี่ น้ำมันใสจนเห็นเลยอ๋อที่มันติดอยู่เพราะว่าก้อยมันติด <laughs> มันเลยติดอยู่ไปไหนไม่ได้อืม โอ้นี่ก็กัดยับเหมือนกันนะเนี่ย รอบขาดไปสองตาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยขาดเนี่ย เนี่ยขาดอีกตาหนึ่งนี่โอ้โหยับเลย ข้างเดียวปะเนี่ยอันนี้ก็ขาดนี่ ขาดหนึ่งตาเนี่ย โอ้โหตัวเมียนี่มันโหดร้ายจริงๆนั่นเนี่ย มาอีกหนึ่ง จ่วยๆวันนี้จ่วยๆ อ้าวอันนี้ก็มีนี่ไง นี่ไงมาที่ นี่ โอ้โหปูดำด้วยปูใบด้วย อืมอ้าวล่วงไป อืม จ่วยๆวันนี้จ่วยๆ <laughs> นี่ จ่วยๆทุนหูด้วย แต่ว่าตัวเล็ก ออกไปแล้วกระมัง เฮ้ย อืมผ่านซะ แนวนี้ไม่มีปูเลยนะเพื่อนๆ มีอยู่ดงนู้นเอ้ยดงนู้นดงเดียว อ้าวมีตัวมีตัวเพื่อนๆมีตัว มีตัวมีตัว โอ้โห เพื่อนๆเห็นยังตัวมันอะเนี่ย เห็นไหม โอ้มีตัวมีตัว สองตัวด้วยเราใช้ได้ตัวเดียว นี่ <coughs> ใช้ได้หนึ่งตัว ตัวนี้ปล่อยตึ้ง โอเค ได้เพิ่มมา ปูใบแกะขนาดข้างในนี่ยังมีปูใบเลยเนี่ย เฮ้ยมีตัวนี่ไง เหมือนจะสอง สามตัวป่ะเพื่อนๆอุ้ย สามตัวแต่ใช้ได้ตัวเดียว สามตัว เฮ้ย ไปดีหนูเออ สามตัวใช้ตัวเดียว มีรูปูไหม หมด หมดแล้ว โอเคครับเพื่อนๆครับก็นี่ฮะ ผลงานเราวันนี้นี่ สิบสามตัว สิบสามตัว เนียนๆนะครับ ไม่มีไซส์เล็กเลยมีแต่ไซส์ ปูกลางปูดำนะฮะนี่ ตัวนี้ครับ ไซส์ มันมองอย่างเงี้ยมันเหมือนตัวเล็กนะแต่ว่ารอบมันใหญ่ไงเนี่ยเทียบกับฝ่ามือเนี่ย ตัวเจ้าฝ่ามือแล้วนะครับเนี่ยยิงตัวนี้นะ หลุดเพื่อนเลยเนี่ย ตัวใหญ่อยู่นี่หมดเลย จะมีไซส์เนี้ยน่าจะเล็กสุดแล้วเนี่ยน่าจะเล็กสุดแล้ว นี่ แล้วก็มีข้างๆนี่ตัวนึง <laughs> เออ ประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้อีกสิบสามตัวนะครับก็รวมของเดิมหกสิบเนาะ วันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสามตัวแล้วนะฮะโอเคครับก็นี่เดี๋ยวเรามานับกันต่อเนาะอันนี้เป็นปูจากการวางอวนนะครับอันนี้ไปวางอวนมานี่ ก็มานับหนึ่ง สอง สาม สี่ just a moment just a moment ห้า เฮ้ยหกแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าอันนี้มันเป็นปูที่มันติดอวนแล้วต้องหักกล้ามก็เลยเอามาด้วย อันนี้ไม่นับนะทำแค่เก้าพอ ไปเจอกันในคลิป โอเคมาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามานับปูต่อ วันนี้ก็ไม่ได้ไปวางรอบนะครับไปวางอวนแทนก็ ปูติดอวนเนาะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวไข่หมดเลย แต่ไม่แน่นนะ สี่ตัว อันนี้แน่น สี่ตัว แล้วก็อันนี้ก็เป็น ปลากระบอก ไปไปเจอกันในคลิป โอเคเพื่อนๆครับ ก็นี่ก็เป็นปูที่ได้มาจากการวางอวนอีกนะครับ แต่ว่า กุ๊บไม่ได้เปิดเสียงวิดีโอ เออ มันก็เลยต้องมานั่งพากย์เนาะ ก็นี่วันนี้ก็ ไปวางอวนปลากระบอกมาก็ได้ปูมาเพิ่มอีกห้าตัวนะครับ เป็นไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ใหญ่กว่าวางรอบอีกอะ โอ้ย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้า เราจะได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างคือเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวกูกลับไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวกูมาถ่ายคลิปวางอวน ไม่รู้ว่าจะได้ปูหรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันนิ่งเนาะ น้ำมันเสีย ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นเหมือนปกติ ก็จะได้อีกเหมือน อี พี หนึ่งอะ ที่ถ่าย Food มาเพิ่มอะ อันนั้นก็คือมาวางอวนวันที่น้ำเสียนะครับ มันก็เลยได้ปูเยอะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะถ่ายวันนี้ไปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ เรียกร้องกันให้ล่าปูเยอะมากนะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่างจากงาน ก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ จะออกทะเลให้เพื่อนๆชม เนาะ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิป แบบนี้นะครับ ชอบแนวเดียวกันชอบสไตล์เดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ